สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สวนน้อยยายรินอินดี้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มานั่งแพแวอยู่ในสวนหลังบ้านค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ยายรินสิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่งเลิกฟ้าแลบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับ FC หลายๆท่านที่ลุ้น <laughs> กับชีวิตรักครั้งใหม่ของยายรินเนาะค่ะเนาะ หลายๆท่านก็ลงในคอมเมนต์หลายๆคลิปให้ยายรินได้อ่านนำอยู่เด้พี่น้อง ยายรินอ่านอยู่เด้ค่ะ แต่ว่ายายรินยังบ่ได้โอกาสที่สิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นคลิปนี้ยายรินก็เลยสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า ความฝันของ FC หลายๆคนที่อยากสิเห็นผู้ชายคนใหม่ของยายรินนั่น มันพังสลายไปแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> รักสลายดอกฝ้ายบานพี่น้อง <laughs> ความฝันที่สิเอาผู้บ่าวมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งบ่มีดอกพี่น้องค่ะ ยายรินนั่นได้เลิกคบหากับผู้ชายคนนี้ไปแล้ว พี่น้องก็สิสงสัย เอ้า เปิดใจบ่ทันได้โดน คือได้เลิกฟ้าแลบเนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่งเลิกแบบฟ้าแลบพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็ในเมื่อเฮาเปิดใจที่สิเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บ่ว่าสิเป็นสิ่งใดก็ดีเนาะค่ะเนาะ เรื่องผู้บ่าวก็ดีคือกันค่ะ คำว่าเปิดใจเฮาก็ต้องยอมรับและเตรียมใจกับสิ่งที่สิเกิดขึ้นนะคะ บ่ว่าสิมีเขาหรือบ่มีเขา เฮาสิต้องมีจุดยืนเป็นของเจ้าของ แล้วก็ต้องเตรียมใจ มีสติอยู่เสมอๆ ในการเลิกลาคบหากันในครั้งนี้ก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องคะ เราไปกันไม่ได้พี่น้องคะ มันบ่มีหม่องที่สิไปนำกันได้ตลอดรอดฝั่ง ดังนั้นแล้วการหยุดความสัมพันธ์นี่มันก็ดี เพื่อว่าเฮาสิบ่ต้องถลำลึกไปหลายกว่านี้ ต่างคนต่างบ่ต้องมาเสียเวลาซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ต่างคนก็สิได้ไปค้นหา หรือว่าพบเจอสิ่งใหม่ๆที่มันใช่เนาะค่ะเนาะ ถ้ามันบ่ใช่ เฮาก็ต้อง move on กับชีวิตของเฮาต่อไป พี่ๆเพื่อนๆ FC หลายๆท่านที่อวยพรมายายรินขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคำอวยพรให้ยายรินได้มีความสุขสมหวังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็ยายรินก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่าน ทั้งที่มีคู่แล้วก็ดี บ่ทันได้มีคู่ก็ดี ก็ขอให้มีชีวิตที่มีความสุขสมหวังเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มี เราก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองค่ะ ดังนั้นแล้วคลิปนี้ยายรินก็สิมาเว้าแบ่งปันถึงการคบหาฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ว่าการที่เฮามาเปิดใจคบหาคนใหม่นี่ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันบ่สามารถไปกันได้เนาะค่ะเนาะ หนึ่งในนั้นที่เป็นหลักๆของยายรินก็คือการสูบบุหรี่นะคะ ยายรินบ่มักคนสูบยาพี่น้องคะ ค่ะ แต่ว่ายายรินก็บ่ได้ไปบังคับผู้ใดให้เซาสูบนะคะ คือเพิ่นถามมายายรินก็ต้องตอบไปว่าอันใดยายรินมัก อันใดยายรินบ่มัก ซึ่งมันเป็น สแตนดาร์ดของเฮา บ่แม่นว่าเฮาชอบพอไผคนหนึ่ง เฮาสิต้องไปทำตามอารมณ์ของเขาทั้งหมด บ่ใช่นะคะ ยายลินมีจุดยืนของยายลิน และเฮาเลือกได้ เขาเลือกได้ เฮาเลือกได้พี่น้อง เฮาบ่ได้เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ ดังนั้นการคบหาครั้งนี้ของยายลิน ยายลินสิใช้สติมากกว่าอารมณ์ มากกว่าสิ่งที่ยายลินมองเห็นอยู่นะคะ ดังนั้นแล้วข้อหนักๆ ก็คือการสูบบุหรี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นลั่นปากว่าเพิ่นสิเซาสูบตั้งแต่เพิ่นพ้อยายลินใหม่ๆ ซึ่งยายลินก็บ่ได้บังคับเพิ่น เพิ่นเป็นคนเว้าเอง พอศึกษากันไปโดนๆ หนักหลายกว่าเก่า ยายลินก็บ่ได้จ่มได้หยังเด้ แต่เพิ่นรู้ว่า เพราะว่าเพิ่นย้ำกับยายลินว่า เธอบ่มักคนสูบยาแม่นบ่ ยายลินก็บอกว่าใช่ มันก็เป็นสุขภาพบ่ดีกับตัวเธอนำเนาะ สิ่งแวดล้อมฉันอยู่ใกล้ ฉันก็เป็นสุขภาพบ่ดี ซึ่งตัวยายลินเองก็สุขภาพบ่ดีอยู่แล้ว ยายลินก็ระวังเรื่องควันบุหรี่อยู่แล้วพี่น้องจ๋า นี่ก็อาจสิเป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮาบ่สามารถไปกันได้เนาะค่ะเนาะ เขาบ่สามารถที่สิเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้ แล้วเฮาก็บ่ได้ไปบังคับให้เขาเปลี่ยน แม่นบ่พี่น้อง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไปกันบ่ได้พี่น้องจ๋า ถามว่าเขาดีไหม เขาก็เป็นคนดีนะคะ เป็นคนดี เป็นคนดีคนหนึ่งอยู่ อายุเท่าไหร่ อายุ 52 ปีพี่น้องคะ ก็ถ้าถือเป็นวัยที่กำลังห้าวอยู่นะคะ 50 52 ไปฮอด 52 13 นี่ คนกำลังห้าวอยู่เด้พี่น้อง คนบ่ทันได้อยู่ค่ะพี่น้องคะ อันนี้ยายลินก็เข้าใจนะคะ ค่ะ มีวี่แววสิได้หวนคืนหากันหรือบ่ หมู่พวกหลายคนก็ถามเนาะค่ะเนาะ คุยกันบ่ได้เลยบ่ สำหรับยายลินเองนะคะ ถ้าเลิกคุยก็คือเลิกคุย บ่มีการติดต่อยืดเยื้อใดๆ ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเฮาต้องการเลือกสิ่งดีๆ ให้ตัวของ เขาไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย แต่เราไปกันไม่ได้ เฮาสิไปยืดเยื้อเฮ็ดอิหยังกับความสัมพันธ์ที่มันบ่โอเค แม่นบ่ ยืดไปยื้อไปก็เสียเวลาทั้งเฮาแล้วก็เขาซื่อๆ พี่น้องจ๋า ยายลินก็เลยบ่มีการเคลื่อนไหวตรงนี้ แล้วยายลินก็บ่ได้คิดว่าสิมานั่งโวยวายเสียอกเสียใจอิหยังนะคะ เพราะว่าการเปิดใจ <coughs> ขออภัยพี่น้องคะ การเปิดใจคบหานี่มันมีหลากหลายรูปแบบพี่น้องคะ อยู่ที่ระยะของเวลาที่เฮาคบหาเนาะค่ะเนาะ บางคน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี หรือบางคนหลายๆ ปีก็ยังบ่มีสถานะนะคะ ส่วนของยายลินนี่ก็ 3 เดือนขึ้นไปค่ะพี่น้องคะ ซึ่งถามว่าสถานะต้องมีไหม มันก็เร็วเกินไปที่สิมีสถานะนะคะ เพราะว่าการที่สิมีสถานะเนี่ย ถ้าคนที่ตั้งหลักปักฐานอีหลี เอาจริงจังอีหลีเนี่ย มันสิมีสถานะตั้งแต่ทีแรกแม่นบ่ แต่โตยายลินเองนี่ ส่วนโตของยายลินเอง ยายลินก็บ่มักผู้ใดมาเร่งรัดความสัมพันธ์นะคะ ถ้ายายลินรู้สึกว่าคบแล้วรู้สึกสำบายใจ ไปต่อเรื่อยๆ ได้ค่ะ แต่ยายลินบ่ต้องการให้ผู้ชายมาขีดเส้นว่าต้องเป็นอันนั้นอันนี้ ต้องมีคำผูกมัดจั่งซี้นะพี่น้อง โดยที่เฮายังบ่พร้อมนะคะ ยายลินต้องการศึกษาไปจนกว่าสิมั่นใจว่าเฮาสามารถพึ่งพาอาศัยฝากผีฝากไข้ได้ บ่แม่นพ้อกันได้แต่ยามมีความสุข ยามมีความทุกข์หายหัว แบบนี้เขาบ่เอิ้นว่าเอาเข้ามาให้มีความสัมพันธ์ในชีวิตของเฮานะคะ พี่น้องคะ มันเป็นการคบแบบผิวเผิน คบแบบหยั่งเชิง ลองรู้ เรียนรู้กันไปซื่อๆ นะคะ พี่น้อง ดังนั้นแล้วการคบหาของยายลินครั้งนี้ก็เป็นการให้ความรู้ใหม่ๆ นะคะ เดี๋ยวยายลินสิมาเว้าให้ฟังว่า เลิกฟ้าแลบนี่ เฮาต้อง move on แบบใด เฮาต้องไปจั่งใด เฮาต้องทำโตแบบใดกับผู้ชายประเภทนี้นะคะ ดังนั้นแล้วการคบหาผู้ชายฝรั่งต่างชาตินี่ ในต่างแดนนี่ มันบ่ได้ว่าสิได้ง่ายๆ นะคะ สำหรับยายลินมันบ่เคยง่าย อิหยังที่มันง่ายมากเกินไปมันก็บ่ดีพี่น้องคะ ยากหลายก็บ่ดี ง่ายหลายก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ ต้องให้มันมีความกึ่งกลาง มีความพอด้ามพอดีในสิ่งนั้นๆ สำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ยายลินอยากสิบอก FC ว่าบ่ต้องเสียใจเด้อ แล้วผู้ใดที่คอยที่สิเห็นหน้าฝรั่งคนใหม่ของยายลินนั่น รอไปซะก่อนนะคะ โตจริงมาเมื่อใด จักมื้อหนึ่งก็สิได้เห็นคือเก่า อันนี้คือโตสำรองซะก่อนพี่น้องค่ะ <laughs> เขาแค่คนคุยพี่น้อง แค่คนคุยค่ะ ก็แค่คนคุย ดังนั้นมันไม่มีการคืบคลานไปได้มากกว่านี้ค่ะ ต่างคนก็เลยต้องมาหยุดความสัมพันธ์ลงแบบน่าเสียดายนะคะ ซึ่งทุกอย่างก็มาด้วยดี แต่ต้องจบลงด้วยความรู้สึกที่บ่ค่อยโอเคปานใด แต่ต่างคนก็ต่าง respect ซึ่งกันและกัน เพราะว่าคำนี้ยายลินเคยบอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นรู้จักกันแล้วว่า ขอคำว่า respect ซึ่งกันและกัน ถ้าบ่มีคำว่า respect ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน เราไปกันไม่ได้ เราไปต่อไม่ได้ค่ะ ชอบบ่ชอบก็ให้บอกให้เว้า ไปได้บ่ได้ก็ให้เว้าให้จา หนึ่ง สิ่งที่ฉันบ่ชอบคือผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ ถ้ายายลินรู้ระแคะระคายอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่นะ ยายลินบอกได้เลย ตัดทันทีค่ะพี่น้องคะ ค่ะ คลิปหน้ายายลินสิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อ ว่าการที่เฮามีความรัก หรือว่าคบหาผู้ชายในเชิงที่บ่ชัดเจนนี่ บ่มีสถานะนี่ เฮาสิต้องทำโตจั่งใด คลิปหน้าสำหรับสาวๆ สายฝอโดยเฉพาะ ยายลินสิเอาประสบการณ์ของยายลินออกมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อ ว่าเป็นไปจั่งใด สิสนุกส่ำใด สิม่วนส่ำใด สิออกมาในรูปแบบใด ให้เอฟซีสายฝอหลายๆ ท่าน หรือลุงป้าอาวอาที่ติดตามช่องยายลินอยู่ได้มาฟังไปนำกัน หรือว่าสามารถแสดงความคิดเห็นลงในคอมเมนต์ให้ยายลินได้อ่านนำแหน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละท่าน ของแต่ละคน ความรักของแต่ละคน ความสุขของแต่ละคน มันแตกต่างกันไป นิยามของความรักของความสุขของอ้ายน้องสู่ผู้สู่คน มันก็ต่างมุมต่างมองนะคะเนาะ ดังนั้นแล้วคลิปนี้เฮาสิมาแบ่งปันกันตามเห็นสมควรเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายลินขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาพ้อกัน ยังมีอีหยังดีๆ มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ถึงแง่คิดมุมมองต่างๆ ในการคบหาฝรั่งในแต่ละครั้งแต่ละเทื่อเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย